หน่วยของเล่นของใช้
สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็มาพบกับครูมิ้นอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเล่นของใช้ค่ะ วันนี้นะคะครูมิ้นก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ตามครูมิ้นมาเลยค่ะ
ของเล่นเป่าจรวด
เด็กๆ คะ วันนี้ครูมินก็จะพาเด็กๆมาทำของเล่นนะคะ นี่ค่ะ ของเล่นที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือจรวดนั่นเองนะคะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ที่ครูมินใช้นะคะ ก็จะมีกระดาษ เอ สี่ ค่ะ ปากกาสีต่างๆนะคะ ถ้าเด็กๆมีสีไม้ก็ใช้สีไม้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหลอดค่ะ หลอดที่สามารถพับงอแบบนี้ได้นะคะ และสิ่งสุดท้ายก็คือกรรไกรค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วทำตามครูมิ้นเลยนะคะ
วิธีการทำของเล่น
ขั้นตอนแรกนะคะครูมิ้นก็จะพับกระดาษลงมาแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ให้ข้างบนแหลมๆอย่างนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปคุณมิ้นก็จะพับอีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆพับข้างล่างขึ้นมาตรงเส้นนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกร ตัดออกค่ะ ตัดตรงเส้นนี้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองเป็นคนตัดให้ก็ได้นะคะ เพราะว่ากรรไกรนะคะมีความคมค่ะ นี่ค่ะ พอเด็กๆตัดได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆพับแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เด็กๆได้แบบนี้เหมือนครูมินหรือยังคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ พอได้แบบนี้แล้วครูมินก็จะให้เด็กๆพับลงมาแบบนี้ค่ะ พับตามครูมินเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ พับทั้งสองด้านเลยนะคะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้เหมือนครูมินไหมคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็พับเข้ามาอีกค่ะ พับให้ได้แบบนี้เลยนะคะ พับทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วเด็กๆก็หันมาอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็พับเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ คล้ายๆจรวดหรือยังคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ให้เด็กๆพับอย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็นำสีนะคะมาตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นจรวดของครูมิ้นนะคะ พอเด็กๆได้แบบนี้แล้ว เด็กๆตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆกางออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆก็จะได้จรวดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เด็กๆก็จะได้จรวดแบบนี้เลยค่ะ
วิธีการเล่นของเล่น
เด็กๆคะวิธีการเล่นจรวดนะคะก็คือให้เด็กๆนะคะนำหลอดนะคะไปสอดไว้ข้างใต้ของจรวดเลยค่ะ ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเด็กๆก็เป่าจรวดเลยค่ะ
ของใช้ กระถางต้นไม้รูปกระต่าย
ต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาทำของใช้กันค่ะ ของใช้ที่ครูมิ้นจะทำในวันนี้ก็คือกระถางต้นไม้รูปกระต่ายค่ะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ที่ครูมิ้นใช้นะคะก็จะมีขวดน้ำขวดใหญ่นะคะ ที่บ้านเด็กๆมีขวดน้ำขวดใหญ่แบบไหน สามารถใช้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปากกาเคมีค่ะครูมิ้นจะเอาไว้วาดรูปตกแต่งนะคะ และสิ่งสุดท้ายก็คือกรรไกรค่ะ เรามาเริ่มกันทำ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
วิธีการทำกระถางต้นไม้
อย่างแรกนะคะครูมิ้นก็จะตัดฉลากออกก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ และต่อไปนะคะครูมิ้นก็จะวาดรูปกระต่ายนะคะ ไว้บนขวดเลยค่ะ เป็นหูกระต่ายนะคะ แล้วเด็กๆก็ตัดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะ เพราะว่ากรรไกรนะคะมีความอันตรายมากๆเลยนะคะ หลังจากตัดเสร็จนะคะครูมิ้นก็จะได้กระถางต้นไม้ที่มีหูแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ แล้วครูมิ้นนะคะก็จะวาดรูปหน้าตาของกระต่ายลงไปเลยค่ะ พอครูมินวาดเสร็จแล้ว ครูมินก็จะได้กระถางต้นไม้ที่มีหน้ากระต่ายแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆ คะคุณครูก็ไปนำต้นไม้มาใส่แล้วนะคะ เด็กๆ ก็จะได้กระถางต้นไม้แบบนี้เลยค่ะ น่ารักไหมคะ ค่ะกิจกรรมของครูมิ้นในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ในการทำของเล่นและของใช้ ถ้าเด็กๆ คนไหนประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้ อย่าลืมถ่ายรูปและถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูในกลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ